สาวเตือนภัยถูกหลอกเข้าแอปสูญเงินกว่า 1.4 แสน เมื่อวันที่ 3 มีนาคมผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาวนวลฉวี นวลอุ่น อายุ 30 ปี ว่าตนเองมีอาชีพเปิดร้านรับส่งพัสดุที่ตำบลบัวลอย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ซึ่งตนเองสนใจในอาชีพเสริมที่มีในรูปแบบต่างๆในแอปของโทรศัพท์ และตนเองก็เห็นว่ามีแอปแทรกเข้ามาในข่าวของ Facebook ทำให้ตนเองคิดว่าน่าจะเชื่อถือได้ ตนเองจึงสนใจและเข้าไป โดยจะมีการให้ตนเองเพจของ Shopee 03 ซึ่งทำให้น่าเชื่อถือเข้าไปอีก เนื่องจากเพจดังกล่าวน่าจะสร้างความเชื่อถือได้ แต่กลับเป็นเพจปลอม จากนั้นก็มีการให้ตนเองส่งหลักฐานเข้าไป เพื่อที่จะมีการโอนเงินจากรายได้เข้ามาให้ตน และการสร้างรายได้โดยให้ตนเองนั้นเข้าไปโปรโมทในแอป และซื้อของใน Shopee โดยทำตามขั้นตอนของการซื้อของ แต่ไม่ต้องกดชำระเงิน แต่แคปรูปที่สั่งซื้อส่งไปก็จะมีการปันเงินคืนมาให้ ซึ่งแรกๆก็ได้เปอร์เซ็นต์ในการสั่งซื้อ ซึ่งก็มีการโอนเงินมาให้ 30 บาทบ้าง 60 บาทบ้าง ทำให้ตนเองคิดว่าน่าจะสร้างรายได้เสริมขึ้นมาได้ จากนั้นก็ได้ชักชวนตนเข้าร่วมภารกิจ โดยมีการลงเงินทุน โดยให้เล่นภารกิจใน 3 ภารกิจ และตั้งกติกามาให้โดยบอกว่าถ้าเล่น 3 ภารกิจจะได้โบนัส 99 บาท และถ้าเล่น 5 ภารกิจก็จะได้เงิน 1,888 บาท ซึ่งแต่ภารกิจก็จะมีการเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ โดยให้ทำตามขั้นตอน ซึ่งจะมีการรีวิวที่พักรีสอร์ทบ้าง แต่ถ้าหยุดเล่นก็จะไม่ได้เงินที่ลงไปคืนกลับมา ซึ่งในแอปก็จะมีหน้าม้าคอยเข้ามาคอมเมนต์ชวนเล่น โดยบอกว่าตนเองก็ลงไปแล้วก็ได้จริง ตนเองจะหยุดเล่นก็ไม่ได้เนื่องจากว่าครั้งแรกได้ลงเงินไป 12,860 บาท เมื่อคิดที่จะหยุดก็หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดจะไม่ได้เงินที่ลงไปกลับคืนมา โดยมีคนที่ดูแลแอปบอกว่าต้องเล่นตามกติกา คือครบ 5 ขั้นตอน ถึงจะได้เงินคืน ตนจึงต้องยอมลงเงินไปอีกครั้งในภารกิจที่ 3 ซึ่งเป็นยอดเงิน 35,999 บาท จากนั้นก็ให้ทำภารกิจเพิ่มอีก ตนจึงได้ยอมโอน และเล่นตามกติกาที่กำหนดให้มา เมื่อถึงภารกิจที่ 5 คือจะต้องโอนเงินเข้าไปอีก 93,980 บาท ซึ่งตนเองคิดว่าน่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้ว จึงยอมโอนเข้าไปอีก เพื่อหวังเงินที่ลงไปทั้งหมดคืนกลับมา แต่เมื่อตนเองทำตามกติกาที่ให้มาเสร็จ คิดว่าจะหยุดเล่นและทำการเรียกเงินคืน กลับมีการบอกกลับมาว่าระบบขัดข้องไม่สามารถโอนเงินคืนกลับมาได้ โดยได้บอกให้ตนเองโอนเงินต่อไปเพิ่มเติมอีก และทำกิจกรรมต่อไป1ครั้ง ซึ่งเป็นยอดเงินที่สูงคือเป็นหลายแสนบาททำให้ตนเองต้องตัดสินใจหยุดเล่น และไปดำเนินคดีต่อไป ซึ่งเงินที่สูญไปทั้งสิ้นเป็นเงินจำนวน 12,398 บาท ซึ่งตนเองมีสติกลับมาและเข้าไปตรวจสอบดูพบว่าสลิปที่ทางแอปแจ้งกลับมาไม่มีบาร์โค้ดทั้งนั้นเลยบางครั้งมีบาร์โค้ดก็มีแค่ครั้งเดียวซึ่งเป็นการตัดต่อภาพในขณะนั้นตนเองมีความเชื่อมั่นในแอปนี้จึงไม่ได้คิดอะไรพอมารู้ตัวก็โดนหลอกไปแล้วนางสาวนวลฉวีกล่าวเสริมว่าตนเองอยากเตือนภัยให้กับทุกๆคนที่คิดจะหาอาชีพเสริมตนเองอยากจะบอกว่ามันอันตรายมากไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้าแอปสีดำหรือแอปสีเขียวที่กำลังเจออยู่อย่าไปเชื่อมั่นเหมือนกับตนเองซึ่งตนเองยอมรับว่าผิดพลาดที่ไปเชื่อมั่นตนจึงอยากออกมาเตือนภัยว่าอย่าไปเชื่อเนื่องจากมันเป็นมิจฉาชีพโดยตรงอย่าไปหลงเชื่อซึ่งตนเองโชคดีที่สามีของตนเองนั้นไม่ว่าอะไรเพราะว่าสามีตนเองเข้าใจโดยส่วนตัวนั้นไม่กลัวว่าเขาจะว่าอะไรกลัวเขาเลิกอย่างเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ